สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Pet Lover by Jerhigh กับจันจี และก็กีสือโมโม วันนี้จันจีพาทุกคนมาเช็คอินที่นี่เลยค่ะ The Rabbit Grove ค่ะ หมายถึงบ้านพงกระต่ายนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้จันจีจะให้ทุกคนเป็นกระต่ายน้อยน่ารัก น่ารักไหม นอกจากจะเป็นคาเฟ่ที่ให้ทุกคนมาเช็คอินถ่ายรูปสวยงามแล้วนะคะ ที่นี่ยังเป็น pet friendly อีกด้วย สามารถพากิสโมโมเข้าไปด้วยค่ะ แล้ววันนี้จันจิก็นัดเพื่อนกิสโมไว้อีกตัวหนึ่งค่ะ เป็นชเนาเซอร์ชื่อว่านูฟี่ เดี๋ยวไปเจอเขาข้างในกันดีกว่าค่ะ กิสโมร้อนแล้วเนาะ ไป จึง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  และตอนนี้นะคะจันจีก็อยู่กับนูปี้ที่บอกว่าเป็นเพื่อนกิสโมนะคะ แล้วก็พี่นกค่ะเจ้าของร้าน The Rabbit Grove นั่นเองค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะพี่นก
สวัสดีค่ะ
เวลาน่ารักมากๆเลยอ่ะ
เออขอบคุณค่ะ
ค่ะเข้ามาแล้วก็คือต้นไม้อะไรตกแต่งแบบเก๋มากใครที่แบบมาถ่ายรูปมาต้องนะคะเล่าถึงร้านนี้ดีกว่าค่ะ
อืม
The Rabbit Grove
ชื่อ The Rabbit Grove เนี่ยคนชอบคิดว่ามีกระต่าย แต่จริงๆคือเราแทนสถานที่ของเราอะเป็น Grove ซึ่งเป็นพุ่มไม้ที่เป็นที่อยู่ของกระต่ายค่ะ
อืม
คือมีลูกสาวกันทุกคนเลยหุ้นส่วนที่เนี่ยค่ะ
อืม
แล้วก็เราก็แทนตัวเด็กๆกับเด็กที่มาใช้บริการอะไรเงี้ยเป็นกระต่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนเป็นกระต่าย
<laughs> ใช่
แล้วก็กระต่ายตามด้วยชื่อใช่ไหมคะ
ค่ะ
อย่างเช่นพี่กระต่ายนก
เออ
เอ๊ะ
<laughs> ใช่ไหม <laughs> จะกระต่ายหรือจะนก
งงมากเลย การตกแต่งสไตล์นี้คือเรียกว่าอะไรคะ
จริงๆมันเป็นแนว industrial loft ค่ะแต่ว่าตอนแรกอะกลัวว่ามันจะดิบไปซะหมด
อือหือ
แล้วก็อยากให้มันมีมุมถ่ายรูปเยอะๆ ฝั่งนู้นนะคะ ก็เลยทำให้มันเป็นสีขาวคลีนๆให้อีกอารมณ์หนึ่งค่ะ
อ่า และที่นี่ยังเป็น pet friendly อีกด้วยทำไมถึงเป็น
ใช่ค่ะ
pet friendly คะเพราะว่าเจ้านูปี้หรือเปล่าสนุปปี้นะที่จริงเขาชื่อสนุปปี้นะแต่เรียกสั้นๆว่านูปี้เออ
ใช่ ใช่ค่ะ คือลูกค้าถามว่าแบบเอาน้องหมามาได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็แบบคิดว่าเออเอามาเหอะ
ค่ะ
เพราะว่ายังไงร้านเรามันค่อนข้างระบายอากาศได้ดีค่ะ
มันโปร่ง ค่ะคนที่พาสัตว์เลี้ยงมาเนี่ยจะมีการดูแลทำความสะอาดสัตว์เลี้ยงของตัวเองดีอยู่แล้วกลิ่นมันก็จะไม่น่าเกิดขึ้นอยู่แล้ว
ใช่ใช่ ใช่แต่ทีเนี้ยคือมันจะมีบางครั้งอาจจะน้องหมาที่ขนเยอะมันอาจจะมีขนที่ปลิว
อ่าฟุ้งใช่ไหมคะ
ใช่ทีนี้ก็เลยทำอีกห้องนึงอะค่ะเป็น
อ๋อ
อนาคตก็จะเป็นห้องสำหรับแยกสำหรับคนที่มีน้องหมามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะเป็นอืยู่โซนนู้นห้องนั้นจะมีชื่อว่า
อ ม
The Warren
โอเคที่นี่เนี่ยมีสัตว์เลี้ยงที่แปลกๆที่เคยมีคนพามาไหมคะนอกจากสุนัข
มีเป็ดนะเหมือนมีเป็ดมา
พาเป็ด <laughs> อันนี้ใหม่เอ้ยเอ็นดูพาเป็ดมา
มีพานกมาด้วย
พานกมาด้วยเป็นนกแบบว่านกแก้วเล็กๆตัวเล็กๆอะไรอย่างงี้ก็พามาด้วย
ใช่ ตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ทำไมถึงเลือกชเนาเซอร์แล้วทำไมถึงตั้งชื่อว่าสนูปี้คะ
ตอนแรกคือลูกสาวตอนนั้นลูกสาว3 ขวบพาไปเดินเล่นในหมู่บ้านแล้วก็เพื่อนอะจูงหมากันลูกก็ร้องอยากได้หมา <laughs> คือแม่อะชอบหมาอยู่แล้วแต่ว่าคือเราก็คิดว่าเออมีลูกมันอาจจะไม่ค่อยสะดวกอะไรเงี้ยแล้วก็พอลูกอยากได้ปุ๊บแม่ก็เลยจัดเลย <laughs> แต่ลูกไม่เลี้ยง
สนองแม่มากกว่า
ใช่ทีนี้เลยหาข้อมูลว่าหมาพันธุ์ไหนที่ขนไม่ร่วงค่ะ
ค่ะอ๋อใช่ชเนาเซอร์
ชเนาเซอร์ขนไม่ร่วง
ไม่ร่วง
ใช่ก็เนี่ยเป็นชเนาเซอร์ตัวแรกที่เลี้ยงค่ะ
ค่ะ แล้วเป็นยังไงบ้างคะสนุปปี้นิสัยเขาถูกใจเราไหมคะ
เขาพลังเยอะ
พลังเยอะแน่นอนอยู่แล้วชเนาเซอร์พลังเยอะ
ใช่พลังเยอะใช่ต้องพาออกกำลังกายด้วยค่ะ
อืมค่ะ
แล้วก็เจอหมาตัวผู้ตัวใหญ่กว่าไม่ได้
ไม่ได้
<laughs> ไม่ได้เลย
แต่นี้เจอโทนี่กับกิสโมโอเคตัวเล็กกว่าโอเค
ใช่ใช่คือ ตัวเล็กกว่าไม่เป็นไร
แอบข่มเบาๆแอบผลัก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 ได้อย่างนี้แล้ววิธีการเลี้ยงดูเจ้าสนุปปี้เป็นไงบ้างคะเราพาเขามาร้านด้วยแต่ตั้งแต่ตื่นเช้ามาเนี่ยคือเราจะทำอะไรกับสนุปปี้บ้างคะ
เช้ามาต้องพาไปฉี่นอกบ้านค่ะเพราะว่าปล่อยในบ้านเขาไม่อึปล่อยในสนามที่บ้านอ่ะเขาก็ไม่อึค่ะ
อืม อืม
ต้องพาไปเดินข้างนอกถึงจะอึเสร็จแล้วก็เนี่ยแหละค่ะต้องพาออกมาร้านด้วย
ค่ะ อืมคือพามาทำงานด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วอาหารหรือว่าอะไรที่เขาทานคือเขาทานเป็นอาหารเม็ดหรือว่าเป็นบาร์หรือไงคะ
เป็นอาหารเม็ดค่ะ
อืม
ให้ทานอาหารเม็ดบางทีก็ผสมอาหารเปียกบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ไม่นานๆจะได้ทานข้าวสักทีนึงช่วงที่แบบเบื่อมากๆอะไรเงี้ยก็ให้เปลี่ยนบ้าง
อ่า ก็ต้องมีเปลี่ยนบ้างเพราะสุนัขทานอย่างเดียวก็เบื่อเนาะ
ใช่ค่ะ เบื่อค่ะ
ให้พี่นกฝากที่นี่ดีกว่าค่ะว่าตั้งอยู่ที่ไหนเปิดปิดกี่โมงเปิดวันไหนบ้างค่ะ
ค่ะ ร้าน The Rabbit Grove นะคะตั้งอยู่ที่ปากซอยกรุงเทพกรีฑา37ค่ะติดกับโลตัสกรุงเทพกรีฑาค่ะ ที่ร้านเนี่ยมีที่จอดรถด้านหลังประมาณ1ไร่จอดรถได้เยอะพอสมควรค่ะแล้วก็เปิดตั้งแต่
อืม
7:30 ถึง 4 ทุ่มค่ะเปิดทุกวันค่ะ
เปิดทุกวันเลยนะคะ
ใช่ก็คือช่วงเช้าเนี่ยเราจะมีอาหารเช้าบริการค่ะมีทั้งไข่กระทะหรือว่าจะเป็นอาหารเช้าแนวยุโรปอะไรเงี้ยก็มีค่ะแล้วก็ช่วงเย็นเนี่ยเรามีดนตรีสด ค่ะทุกวัน
อืม นี่ไงอย่างที่บอกนะคะว่าพี่นกก็จะให้อาหาร
ใช่ทานอยู่แล้วทุกอันเลยค่ะอันเนี้ย่อืม
นี ให้นี่ด้วยนะคะ เป็น Meat as Meal Holistic
ใช่ จึ้งจึ้ง ใช
เม็ดนุ่มอร่อยเคี้ยวง่ายถูกใจ
่ อันนี้เอาไว้โรยตึ๊ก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 ใช่ค่ะ
สนุปปี้เอาไว้โรยนะคะ เอาไว้โรยค่ะ แล้วก็มีนี่ด้วยนะคะ เจอไฮมอนะคะ grain free
อ๋อ
สำหรับสุนัขที่อาจจะมีการแพ้พวกกลูเตนต่างๆนะคะ อันนี้ทานแล้วไม่แพ้แน่นอนค่ะ แล้วก็จะมีนี่เจอไฮสติ๊ก
ค่ะ ชอบมากอืม
มาฝากด้วยสนุปปี้นะคะ มอบให้พี่นกนะคะ ไปดูแลสนุปปี้ให้มีความสุขอิ่มอร่อยกันค่ะนี่
ขอบคุณค่ะ
และนี่นะคะก็คืออาหารที่พี่นกเตรียมให้จันจินั่นเองค่ะ มี Angel Hair ไข่กุ้งนะคะคะน้าฮ่องกงหมูกรอบนะคะ แล้วก็ข้าวผัดสับปะรดค่ะ และยังมีของหวานนะคะ เป็นข้าวเหนียวดำเปียกลำไยด้วยนะคะ ของชอบเลย แล้วก็เสิร์ฟมาพร้อมกับชาลิ้นจี่ค่ะ ขอดื่มน้ำก่อนเลยแล้วกันนะ สดชื่น ถ้าใครอยากพาสัตว์เลี้ยงมาที่นี่ ที่นี่ยินดีต้อนรับเลยนะคะ เปิดตั้งแต่ 7 โมงเช้าจนถึง 4 ทุ่มค่ะ มาทานอาหารเช้านะคะ หรือว่ามาฟังดนตรีสดก็ได้ค่ะ เปิดทุกวันเลยและสามารถพาสัตว์เลี้ยงมาได้ที่สำคัญนะคะ ใครที่พาสัตว์เลี้ยงมาดูแลความสะอาดให้เรียบร้อยด้วยนะคะ ใส่โอบิใส่แพมเพิร์สให้เขาหรือว่ามีสายจูงหรือว่ารถเข็นก็ได้ค่ะ The Rabbit Grove ค่ะ ขออนุญาตทานอาหารก่อนนะคะ เวลาที่เรานะคะจะพาสัตว์เลี้ยงของเราโดยเฉพาะสุนัขออกไปข้างนอกนะคะ เราจะต้องมี accessory ต่างๆ ในการแต่งตัวแต่วันนี้ไม่ได้ให้กิสโมใส่แต่เครื่องแต่งกายกิสโมแน่นมากเลย และในช่วงนี้นะคะ ช่วง pet guide จันจิมีร้านนี้มาฝากเลยค่ะ ชื่อว่า Pawdy Love นะคะ เป็นผ้าพันคอ handmade สามารถใส่ได้ 2 ด้านนะคะ เราสามารถปักชื่อได้ด้วยค่ะ เวลาแบบออกไปข้างนอกเห็นสุนัขเราเดินอยู่เราก็จะเรียกชื่อเขาได้อะไรเงี้ยแบบ เฮ้ย เฮ้ยกิสโมนี่นาอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าผ้าพันคอเขาจะน่ารักขนาดไหน แล้วในแบบของเขานั่นก็คือชเนาเซอร์นั่นเอง เดี๋ยวไปดูกันค่ะในช่วง pet guide ค่ะ
ค่ะจุดเริ่มต้นของร้าน Pawdy Love ก็มาจากโรเซ่เนี่ยเลยค่ะ เป็นน้องหมาชเนาเซอร์ตอนนี้อายุ 3 ขวบแล้วอะค่ะ ก็ตอนที่เราเริ่มเลี้ยงเขาอะค่ะ เราอยากเหมือนหาผ้าพันคอที่ลายน่ารักน่ารักแล้วก็สามารถใส่ชื่อเขาลงไปได้ แต่ว่าณตอนนั้นเราหาในท้องตลาดมันค่อนข้างลำบากอะค่ะ เราก็เลยเริ่มศึกษาขั้นตอนการทำด้วยตัวเราเอง เลือกผ้าเองเอามาปักชื่อเอง เอามาติดชื่อเอง ก็สินค้าของทางร้าน Pawdy Love นะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ อันนี้คือคอลเลกชันล่าสุดคือเป็นตัว แล้วก็อย่างตัวอันนี้จะเป็น pattern ที่เป็นแบบติดกระดุมอะค่ะ เราก็สามารถใส่ได้ง่ายๆ โดยการที่ติดกระดุม ซึ่งสามารถปรับระดับได้ด้วย ผ้าพันคอร้าน Pawdy Love นะคะ เราจะใช้ผ้าที่เป็นผ้า Import ที่มีคุณภาพดีจากทางเกาหลี อเมริกา ญี่ปุ่น แล้วก็เลือกใช้ผ้าไทยด้วย ผ้าพันคอทุกผืนของเราจะสามารถใส่ได้ 2 ด้าน สามารถใส่ wording ได้ ซึ่งสามารถเลือกได้ทั้งแบบที่เป็น ปักชื่อ หรือว่าจะติดเป็นสติกเกอร์เป็นตัวสกรีนนะคะสำหรับการสกรีนชื่อนะคะก็ ขึ้นอยู่กับแบบคอลเลกชันนะคะแต่ว่าถ้าเป็นแบบที่เป็นแบบ basic เลยอะทางร้านเราอะค่ะจะใส่ชื่อให้ฟรี 1 ด้านนะคะแต่ว่าทางนี้ทางนั้นถ้าต้องการเพิ่ม wording หรือว่าเพิ่มชื่ออีกด้านหนึ่งเนี่ยก็สามารถทำได้นะคะผ้าพันคอของทางร้านเราอะค่ะก็คือหลักๆเลยจะเป็นงาน pre-order เพราะว่าจะเป็นงานที่ต้องใส่ชื่อน้องหมา ระยะเวลาในการทำอะค่ะก็ประมาณ 3-5 วันแต่ว่าถ้าสำหรับลูกค้าที่ต้องการงานค่อนข้างไวอะค่ะเราก็จะมีอีก option หนึ่งก็คือสามารถติดเป็นตัวสกรีนชื่อหรือว่าสติกเกอร์ชื่อแบบนี้ได้อะค่ะ คอลเลกชันตัวที่ขายดีนะคะก็จะเป็นตัวนี้คือเป็นตัวที่ขายดีค่ะแล้วก็จะมีตัวนี้ก็คือจะเป็น ลายที่เราสามารถใส่เติมลูกเล่นไปใส่ผู้เพิ่มความน่ารักฟรุ้งฟริ้งเข้าไปได้ สินค้าของทางร้านจะมีทั้งหมด 5 ไซส์นะคะ จะเริ่มจากไซส์ XXS จนกระทั่งถึงไซส์ L ซึ่งจะเหมาะสำหรับน้องโกลเด้นน้องลาบราดอร์ของโรเซ่นี่ชเนาเซอร์ส่วนใหญ่ที่จะใส่ของร้านเราจะเป็นไซส์ S ค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นชเนาเซอร์ที่ร่างอวบนิดนึงก็อาจจะเป็นไซส์ L ค่ะสินค้าของทางร้านนะคะก็ จะมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่230 บาท แต่ว่าทางนี้ทางนั้นก็คือขึ้นอยู่กับแบบดีไซน์ของแต่ละคอลเลกชันด้วยค่ะว่าเนื้อผ้ามาจากไหนเป็นผ้า import หรือว่าผ้าไทยอะค่ะในอนาคตอะค่ะตอนนี้เรากำลังทำผลิตภัณฑ์ใหม่เพิ่มเติมนอกจากผ้าพันคอนะคะเป็นพวก accessory ต่างๆอะค่ะซึ่งสินค้าที่เราจะทำเนี่ยก็จะเป็นแนวเน้น personalize ก็คือสามารถใส่ชื่อน้องหมาหน้าน้องหมา หรือว่า wording ต่างๆ ตามความต้องการของคุณลูกค้าได้อะค่ะ จริงๆเราก็เคยมีนะคะอย่างลูกค้าเป็นน้องเชาเชาอะค่ะคือจะไซส์ใหญ่มากกว่าไซส์มาตรฐานของทางร้านทางร้านก็มีบริการทำให้ด้วยอะค่ะ ก็สามารถมีแบบหรือว่ามี pattern เอามาลองติดต่อแล้วก็พูดคุยกันได้ค่ะสำหรับร้าน Pawdy Love นะคะลูกค้าสามารถเข้าไปชมสินค้าแล้วก็ตัวคอลเลกชันใหม่หรือว่าข่าวสารต่างๆได้ในช่องทางFacebook Pawdy Love หรือว่า Instagram Pawdy Love TH อะค่ะ
เฮ้ รายการยังไม่จบนะคะ เดี๋ยวจันจิจะพาทุกคนไปอีกหนึ่งงานสำหรับคนรักสัตว์โดยเฉพาะเลยกับเพชรคลับค่ะ เย้ และตอนนี้นะคะ จุนจีก็อยู่ที่ Pet Club HomePro รังสิตนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับพี่ปุ๊กกันเลยค่ะ ไปกันเลย สวัสดีค่ะพี่ปุ๊ก
สวัสดีค่ะอาจารย์จี
ค่ะ
เจอกันอีกแล้ว
Pet Club สาขาใหม่เปิดเมื่อไหร่ Pet Lover by Jerhigh ก็ต้องมาเยี่ยมเสมอเลยค่ะเป็นยังไงบ้างคะกับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
Pet Club สาขานี้นะคะ ตั้งอยู่ที่ Home Pro รังสิตนั่นเอง
ใช่ค่ะ
ทำไมเราถึงเลือก location ที่นี่
เพราะว่า Home Pro เป็น Specialist ด้าน Home นะคะ เกี่ยวกับบ้าน สัตว์เลี้ยงปัจจุบันก็เป็นส่วนหนึ่งของบ้าน เราก็อยากจะเป็น ส่วนหนึ่งของบ้านของทุกๆบ้านเช่นกันนะคะนั่นก็เลยเป็นที่มาของการเป็น
อือหือ
partnering ครั้งนี้ค่ะแล้วก็สาขานี้เป็นสาขาแรกที่เราเปิดร่วมกับ
ค่ะก็
Home Pro
ที่นี่ที่ Pet Club สาขานี้มีความพิเศษอะไรบ้างคะ
อันดับแรกก็คือแน่นอนนะคะ เราเป็น partner กับทาง Home Pro เราสามารถสะสมยอดซื้อผ่าน Home Pro Card ได้ แล้วก็ถ้าลูกค้ามี Home Pro Visa ได้ส่วนลดอีก 3% นะคะ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเรายก Pet Club มาไว้ที่นี่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสินค้านะคะ หลากหลายยี่ห้อคุณภาพทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็สาขานี้มีความพิเศษคือเราเปิด grooming ด้วยนะคะก็เลยจะเป็นสาขาแรกๆเลยที่อนุญาตให้พาน้องหมาน้องแมวเข้ามาได้
Grooming
แต่ขอให้อยู่ในรถเข็นตะกร้า
รถเข็น
แล้วก็เพื่อความปลอดภัยของสัตว์เลี้ยงใส่จูงสำคัญมากค่ะ
ใส่จูง ใส่จู งซึ่งวันนี้จันจิก็จะทำเช่นกัน เพราะว่าจันจิจะ drop Gizmo มา grooming ที่นี่
ได้เลยค่ะเดี๋ยววันนี้
ขออนุญาตมอมแมมมาก
ได้เลยจัดโอโซนสปาอัปเกรดให้น้องกิสมูเลย
โอ้ ยดีใจ เดินชมในร้านกันดีกว่าว่ามีของอะไรให้ช้อปปิ้งบ้าง
เชิญเลยค่ะ
โอ้โห กิสโมเธอเดินเองเลยนะ
พาน้องกิสโมเลือกเลยค่ะ
กิสโมไม่ได้เลือกหรอกค่ะ
<laughs> คุณแม่นะคะ
คุณแม่
กลุ่มขนมขัดฟัน อันนี้เป็นโซนของน้องหมาเลยค่ะ แล้วก็ฝั่งนี้เป็นของน้องแมว
น้องแมวก็มีค่ะ ใครเป็นแบบว่าทาสแมวก็ฝั่งนี้
เพียบเลย ใช่ค่ะ
เดี๋ยวก่อนเลยพี่ปุ๊กพามาดูในโซนของเจอไฮ
จ้ะ เจอด้านหน้าเลยค่ะ
โซนของเจอไฮได้รับ
เจอไฮก็ได้รับความนิยมมาโดยตลอดอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าเป็นอะไรที่ทานิง่ายมาก
เป็นเรื่องปกต ค่ะ
นะคะ น้องหมาตัวไหนที่ว่า fussy กินยากเจอไฮก็คือจบ
ใช
ตอนนี้ก็มีผลิตภัณฑ์ใหม่เยอะแยะเลยค่ะ
่
ไม่ว่าจะเป็นอันนี้
อู้อู้
hot dog bar เปลี่ยน packaging จ้า
อู้เขาทำว้า ว้าเขาไม่ทำแบบว่าแค่เปลือกๆแล้วนะเขาทำเป็นอย่างนี้
เปลี่ยน packaging จ้า น้องหมาพี่ชอบตัวนี้มากพานาคอตต้า
มันกินง่าย
น้องหมาที่บ้านชอบมากค่ะให้เป็น special treat ค่ะ
มีอันไหนที่ว่า
เวลาเป็นเด็กดีเราก็จะให้ 1ถ้ว่ยเลย
ใช ใครอยากมาช็อปของเจอไฮนี่เดินเข้ามาเลยอยู่ข้างหน้าเลยค่ะ ไม่ต้องเดินตามหาไกลเลยนะคะ
นอกจากขนมแล้วก็จะมีอาหารด้วย ตอนนี้เจอไฮ
อาหารใช่มีอาหารด้วยไปดูกัน
มีอาหารเม็ดด้วยค่ะมาเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นที่นอนจากญี่ปุ่นค่ะของเพชรรูสามารถแปลงร่างนะคะ
อันนี้เป็น
เป็นกระเป๋าหิ้วแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็เมื่อถึงบ้านก็พับแฟลตมาเป็นที่นอนได้ ก็ค่อนข้าง 2 in 1 benefit นะคะ
อีกแล้วนะ
อีกแล้วต้องโดนใช่ไหมคะ
ดูดีไซน์เขาสิ
น้องจันจิตต้องโดนนะคะ
ดูดีไซน์โกรธแล้วนะ โกรธแล้วนะ ในส่วนของอาหารของเจอไฮกับจินนี่ตรงนี้เลยนะคะ
นี่ค่ะ
jerhigh กับจินนี่นะคะ โอ้จินนี่มอร์ grain free นะคะ มีของแมวด้วยอ่ะ
ออกใหม่ของแมวใช
แล้วก็ของสุนัขนะคะ
่
jerhigh มอร์ grain free สำหรับสุนัขตัวไหนที่มีอาการแพ้ก็แนะนำตัวนี้เลยนะคะมีแอสมิลก็มีสำหรับสัตว์เลี้ยงตัวไหนที่ชอบกินแบบนุ่มๆนิ่มๆเนอะตรงนี้ เดินเข้ามาก็เจอเลยค่ะมาต่อกันเลยค่ะ เป็นของที่มีเฉพาะที่นี่เท่านั้นเลย่ค่ะ
ใช ค่ะ ก็ภูมิใจนำเสนอนะคะ
ค่ะ
เป็นผลิตภัณฑ์ดีๆ อีกหลายผลิตภัณฑ์ที่พยายามจะ launch ออกมาเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้เลี้ยงสัตว์ในปัจจุบันนะคะอันแรกก็จะเป็น
ค่ะ
Meaty Cube นะคะ อันนี้เป็น
อันนี้น่าสนใจมา
ใช่แล้ว อันนี้ต้องโดนค่ะ
ก
เพราะน้องหมาพี่นี่คือกรี๊ดมาก อันนี้ก็จะเป็นเนื้อสัตว์ที่ปรุงสุกนะคะ
ค่ะ
100%ไม่ใส่สารเคมี ไม่ใส่สารกันบูด เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถทานเป็น snack ก็จะ healthy มาก ๆ หรือเป็นท็อปปิ้งก็ได้
บอกว่าเป็น human grade ใช่ไหมคะ
Human Grade ค่ะ Human Grade ค่ะ
ก็คือ เจ้าของลองเทสได
ชิมแล้ว พี่ชิม้แล้ว
เป็นยังไงคะ
ทุกอัน อร่อยค่ะคือเป็นรสชาติ natural เลยนะคะ
ไม่เค็ม ค่ะ
แล้วก็อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่เรามีจำหน่ายเฉพาะในร้านของ Pet Club ชื่อแบรนด์โปรดนะคะ
ค่ะ โปรดนะคะ
เป็นคอนเซปต์ของผลิตภัณฑ์เพื่อน้องหมาน้องแมวนะคะ
โดยเฉพาะเลยอืม
ที่อ่อนโยนแล้วก็ทำจากธรรมชาติอย่างตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น
ค่ะ
base ของสับปะรดนะคะ ช่วยกำจัดกลิ่นฆ่าเชื้อโรคนะคะ แล้วก็มี wiper แผ่นเปียกนะคะสำหรับน้องหมาและก็น้องแมวค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นแชมพู signature ปกติเมื่อก่อนเราไม่มีขายแล้วลูกค้าถามว่าทำไมไม่ขายแชมพู
อ่า
ค่ะก็เลย
ตอนนี้ขายแล้ว
ขายแล้วเพราะว่าลูกค้าบางท่านไม่สะดวกไปอาบที่ร้านนะคะ
ใช
อันนี้ก็เป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์ดีๆ
่
ที่อยากแนะนำ
นะ
นะคะค่ะจะฝากไว้นะคะ
มาลองกันดูนะคะ เพราะว่าแต่ละผลิตภัณฑ์พี่ปุ๊ก
ตั้งใจทำมาก
ตั้งใจ เพราะว่าเป็น pet lover สุดๆอยู่แล้ว
ค่ะ ใช่อยากให้ได้ของดีๆ ไปใช้กัน
โอเค เดี๋ยวเราจะส่งกิสโมเข้า grooming แล้ว แต่ก่อนอื่นเลยมารู้รายละเอียดของการใช้บริการที่นี่ดีกว่าค่ะว่า
ค่ะ
ราคาเท่าไหร่อะไรยังไงคะพี่ปุ๊ก
ค่ะของเราก็จะมีอัตราทั้งของน้องหมาและก็น้องแมวนะคะ น้องแมวอันนี้ค่ะ
น้องแมวอยู่นี
เราก็แยกตามน้ำหนักนะคะ
่
เริ่มต้นก็คืออยู่ที่ประมาณ 250 บาทนะคะแพ็กเกจอาบน้ำเราก็จะมีอาบน้ำตัดเล็บเช็ดถูแปรงขน หรือถ้าลูกค้า อยากจะให้น้องแบบสะอาดช่วยดูแลเรื่องผิวหนังและฆ่าเชื้อแบคทีเรียก็จะแนะนำเป็นอัปเกรดโอโซนสปาซึ่งเดี๋ยววันนี้กิสโมได้ลอง แล้วก็หลังจากอาบเสร็จเราก็จะลง leave-on และน้ำหอมเป็นกลิ่นเฉพาะ signature ของ Pet Club เช่นกัน
คิวเขาแน่นไหมคะ ถ้าสมมุติเราอยากจะมาใช้บริการเนี่ย
พี่จะแนะนำให้จองค่ะ
โทรจองก่อน
จะแนะนำให้โทรจองก่อนด้วยเหตุผลว่าเราก็ไม่อยากให้น้องมาอยู่ด้านใน แล้วก็รอเป็นเวลานาน โดยเฉพาะน้องแมวก็เจอความเครียดนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เมื่อเสร็จเราก็อยากให้น้องรีบกลับ
อ่า
เพื่อจะลดความเครียดเช่นกันนะคะ
งั้นเดี๋ยวฝากหน่อย
ได้เลย
จะได้ไปช้อปปิ้ง
ได้เลยค่ะ
สบายๆ วันนี้น้องมีมี่ก็จะมาอาบน้ำด้วยม
มาด้วยมาคู่กัน
ีมี่
เดี๋ยวกลับไปปิ๊งทั้งคู่เลย ไปมาลูกมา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 
ไปไหมคะ กิสโมบอก
บอกมาเลยค่ะคุณแม่มาเลยค่ะ
โดนอีกแล้ว ระหว่างที่รอกิสโมนะคะ ให้พี่ปุ๊กฝาก Pet Club นะคะ ที่โฮมโปรสาขารังสิตหน่อยค่ะ
ได้ค่ะ ก็อยากจะฝากทุกท่านที่อยู่ระแวกรังสิตนะคะ เรามาแวะใช้บริการดูร้านหาง่ายค่ะ ที่จอดรถเยอะมาก แล้วก็จากประตูทางเข้าถึงร้านเลยนะคะ ถ้าทำน้องหมาน้องแมวมาก็โทรจองก่อนได้ แล้วก็drop น้องแล้วไปจอดรถใต้อาคารร่มๆนะคะสะดวกสบายมากอยู่ที่ชั้นหนึ่งนะคะ
ค่ะ
สาขาฟิวเจอร์พาร์ครังสิตแล้วแวะมาใช้บริการกันนะคะ
ได้เลยค่ะ วันนี้ขอบคุณพี่ปุ๊กมากๆเลยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ เดี๋ยวมีของฝากที่ระลึกเล็กๆ น้อยๆจาก Pet Club นะคะ เป็น surprise bag
เกรงใจจังเลยอะค่ะ แต่ก็ขอรับไว้แล้วกันนะคะ
ไม่ได้เลย อยากจะให้น้องๆได้ลองใช้นะคะแล้วรีวิวกันได้
มีเพชรคลับสาขาใหม่รอไปเยี่ยมชมนะคะ
ได้เลยได้เลยค่ะ ขอบคุณน้องจันจิมากๆนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ โอ้โหหอมปุ๋ยเลยอะ มือสะอาดแล้วเลย เนี่ยเลย เป็นยังไงกันบ้างคะ สนุกสนานทั้งรายการเลยใช่ไหมล่ะ แล้ววันนี้นะคะ ถ้าใครเห็นจันจิมาช้อปปิ้งที่ Pet Club Home Pro สาขารังสิตนะคะ ก็แวะมาช้อปปิ้งกันได้ เสียตังค์ไปหลายบาทเหมือนกันเลยนะคะ วันนี้ก็หมดเวลาของ Pet Lover by Jerhigh และจันจิ และก็กิสโมแล้วนะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากทุกช่องทางของ Pet Lover by Jerhigh ด้วยนะคะ Instagram Facebook YouTube นะคะ ฝากกด subscribe ด้วยจะได้ดูย้อนหลังกัน มีสาระดีๆ มากมาย หรือว่าอยากจะช้อปปิ้งของก็ดูย้อนหลังกันด้วยนะคะ กับ Pet Lover by Jerhigh ทาง YouTube ค่ะ จันจิกิสโมขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ